ค่ะสริญญานะคะจาก SEARCHHOME จากที่เราเข้ามาจาก ด้านหน้าถนนกาญจนา ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมภายในนะคะว่าบ้าน มีการปรับปรุงไว้แล้วในสภาพที่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายในก็จะทาทาสีใหม่ แล้วก็เปลี่ยน วัสดุ ในเรื่องของราวบันได แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ก็มีเปลี่ยนใหม่นะคะ และที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องของสี เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับผู้ที่ ต้องการหาบ้านที่ราคาไม่ได้สูงมากและอยู่ใกล้ชุมชน สะดวกในเรื่องสาธารณูปโภคนะคะ เราว่าบ้านหลังนี้เหมาะ เพราะว่าสามารถที่จะ ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาปรับปรุงอะไรเพิ่ม ไม่ต้องเสียเวลาในการดูแลช่างหรือหาช่างนะคะ อันนี้เราพาเข้ามาชมด้านหลัง แต่ว่า อาจจะมืดนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านเนี่ยไม่มีไฟ ส่วนต่อเติมก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ จะมีครัว มีห้องครัวที่อยู่ด้านหลัง ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อเติมหรือว่าปรับปรุงเพิ่มนะคะ อันนี้ด้านหน้าก็จะเห็นมีผ้าม่านนะคะ ที่สำคัญ ก็ชมเลยนะคะ ตามที่ตุ๊กจะพาขึ้นไป อาจจะมืดนิดหน่อย นะเธออยู่ตรงนั้นก่อน อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เราจะ สาดให้เห็นถึงทางเดินเชื่อมระหว่างห้องนอนเล็กไปห้องนอนใหญ่ก็จะมีฝั่งขวาจะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็นี่คือทางเดิน เราขึ้นมาอยู่ชั้นสองนะคะ จะเห็นได้ จากวัสดุหรือว่าสภาพก็ถือว่าเป็นสภาพที่ดีพอสมควรนะคะ เดี๋ยวพาชมห้อง อันนี้ห้องนอน ห้องนอนเล็กนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ติดแอร์ไว้หนึ่งเครื่องนะคะ สภาพทุกอย่างพร้อมใช้งาน เราไปดูห้องอื่นๆตามเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ข้างบน ส่วนหน้าจะเป็นระเบียงนะคะ โดยสภาพก็ถือว่า ดีพร้อมใช้งานค่ะ มีแอร์ด้วย เนี่ยค่ะ สภาพโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ